มึงถามแม่ให้พ่อหน่อยสิวะ
เออห่าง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 
เดี๋ยวคืนนี้ทิ้งกระท่อมไว้ให้ เดี๋ยวกูไปนอนในป่า
ใช่ไหมล่ะ
ได้ทุกท่า
เออนี่แต่คืนนี้แกมาต่อให้ข้าหน่อยนะ
ได้
นอกจากต่อแล้วเดี๋ยวตบให้ด้วยนะ ท้ายตบท้าย
ผัวหึง
นี่เอ้ย
มีลูกให้แม่เลยนะ
อ้าว ยังไง ไปยุยงส่งเสริม
ก็ลูกสอน แบบเราไงแบบเราอ่ะ
ลุงดีลุง ครับป้าดีอ่ะ
เอ้าไม่รู้
ไปไหนอ่ะ
เอาอยากกิน
ไปไหนอ่ะ นี่นั่งฝั่งนี้ฝั่งนู้นมันละ
อ่ะซ้อมกันนะซ้อมกันนะ
ซ้อมเลยซ้อมเลย
เออลงให้เต็มไม้เต็มมือหน่อย
ขามันกว้างหน่อยสิขา
ฉันบอกว่าขึ้นข้างบนหน่อยไงพี่อ่ะสอนให้ฟังเลยข้างบนนี้เห็นไหม
หมายถึงว่า
จำไม่ได้ใช่ปะล่ะนะนี่เขาไม่
อีกนิดนึง
เอ๊ะ
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
ห่างหน่อยห่างหน่อย ห่างถอยห่าง
โอ้ย
ห่างถอย
ไม่เป็นอะไรหรอกมั้งจะได้แบบสนิทชิดเชื้อกัน
ไม่ต้องมาชิดชงชิดเชื้อหรอก
ห่างไป
เก่งแล้วเก่งแล้ว
เก่งเนาะลูกเราเก่งจังเลยอ่ะลูกเราเก่งมาก
เฮ้ย
ถ้าแบบนี้ก็
ใช่
บางจันคือแพ้พี่ใช่ไหม
อันนี้คือแพ้
หมดยกหมดยก
เก่งมากเลย
เก่งอ่ะชื่นใจอ่ะ
ตัวเล็ก อย่าลูก
เฮ้ยพ่อ แม่พ่อพ่ออีกแล้วเนี่ยพ่อว่าอีกแล้วอ่ะเห็นไหม
อย่าไปว่าลูกสิ
ว่าลูกทำไมล่ะเก่งมากเก่งมากเก่งมากเลย
มึงถามแม่ให้พ่อหน่อยสิวะ
แม่เบาๆหน่อยห่างห่างห่าง
ห่าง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 
เดี๋ยวคืนนี้ทิ้งกระท่อมไว้ให้ เดี๋ยวกูไปนอนในป่า
พ่อจ๋าเป็นไงบ้างจ๊ะฝีมือของพี่ขวัญแก้วเก่งขึ้นบ้างไหม
เก่งแล้วเก่งแล้ว เก่งแล้วเก่งแล้ว
ฝีมือ
เนาะ
เก่งเลย
ขวัญแก้วใช้ได้ไหมครับลุง
เก่งเลยเก่งเลยแต่ว่าเหลืออีกนิดอีกหน่อยเดี๋ยวลุงค่อยไปสอนให้กันแล้วกันวันหลัง
จริงเหรอจ๊ะพ่อ
มีไว้ช่วยคนนะรู้เปล่า
อ่า
ครับลุง
ต้องมีไว้ช่วยคนนะ
พ่อดีเลย
เรื่องมันก็ผ่านมานานแล้วไม่ต้องไปสนใจมันมากๆหรอกลูกเอ้ย
ดาบเยอะแล้วเอาทวนมั่งอยากได้ทวนมั่ง
มันล้อไปแล้ว
เอาไปแล้วเหรอ
มันซ้อมไปแล้วอะไรไม่รู้
สอนให้ผมมั่งดิโด
มันสอนทำไมมึงจะเอาไปทำอะไร
ตอนนี้
เอาไปช่วยคน
เอาไปช่วยคนก็ดี
ฝีมือขวัญแก้ว
เฮ้ย นี่โอ้โหนี่จะบอกอะไรให้นะนี่นะพ่อเนี่ยนะนี่ลุงเนี่ย
ครับ
ไอ้วันเนี่ยฝีมือเขาเนี่ยโอ้โหอย่างนี้เลยนะอย่าว่าแต่เพลงด่าเพลงทวนนี่นะได้ทุกอย่างได้ทุกท่าแม่ลองมาหมดแล้ว
อ่า จริงไหมนะ
ไม่ว่าจะเป็นท่านั่ง ท่ายืนนอนอยู่บนถือกระโดดลงมาแทงยังได้เลย
สุดยอด
ลงมาหมดแล้ว
ไม่เอานะแม่มึงเพราะอายเข้า
นี่แม่และแกพอที่จะจำท่าที่พ่อเขาสอนให้แกได้ไหมล่ะ
ได้ทุกท่า
เออนี่เดี๋ยวคืนนี้แกมาต่อให้ข้าหน่อยนะ
ได้
นอกจากต่อแล้วเดี๋ยวตบให้ด้วยนะ ตบท้าย
ผัวหึง
นี่เอ้ยเองก็พอได้แล้วล่ะเดี๋ยวลุงก็อีกนิดเดียวมันอีกนิดเดียวจริงๆแหละ
ก็ขวัญแก้วอ่ะอยากจะเก่งให้เหมือนกับเสด็จพ่อขวัญฟ้าถ้ายังไง ตอนนี้ฟองจันทร์เนี่ยก็สอนทั้งเพลงดาบเพลงทวนให้กับขวัญแก้วจนหมดได้แล้วครับลุง
สอนไปหมดแล้ว
นี่ก็ไม่
เหลือแค่ลุงไอ้วันเท่านั้นเองถ้าลุงบอกว่าขวัญแก้วเก่งแล้วขวัญแก้วก็จะได้พอใจสักที
พ่อ
ให้ลูกฟังไว้เหนือฟ้ามันก็ยังมีฟ้าลูกเราพอดีพอดีของเราดีกว่าเรามีวิชาไว้ป้องกันตัวไอ้เรื่องที่มันแล้วแล้วก็ให้มันแล้วกันไปนะเราไม่ต้องไปคิดฆ่าใคร
อืม